พี่ทีนับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาได้ค่ะ ดูดิ มีในห้องมีไหมมีไหมมีไหม
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
เล่นซ่อนแอบครับ
อ่า ใครเป็นคนแอบ
หนู
อ่า
อ่ะเฟรมนับ
เฟรมนับเร็ว
อย่าแอบมองนะ
ไหนนะ
อะไรแป๊บเดียวหาแล้ว <laughs> เอออ่ะเฟรมแอบบ้างทีทีนับ ทีทีนับ อ้าว
เฟรมมานี่
สี่
อย่าพึ่งนะทีที
ห้า หก
อย่าเพิ่ง
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เอาเลย
เอาเลย
เก้า
<laughs> ยังไม่ได้หาเลย เอาเอาทีทีแอร์ดีกว่าเฟรมเฟรมนี่บ้างนับนานๆหน่อยนะ
หนึ่งสอง
ห้ามแอบดูอย่านับก่อน
เฟรมแอบดูเอาใหม่เลย ปิดตาปิดตาอย่าพึ่งนะ
หนึ่งสอง
นับถึงสิบสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สิบแล้ว เดี๋ยวดูดิ
ไหนนะ
ไหนนะ
น้องแอบทำไมล่ะน้องต้องหา
วันนี้จะหาเจอกันไหมเนี่ย เออน้องเป็นคนหาแล้วน้องมาแอบทำไมเล่า ทีทีหาดิทีทีหา
ออกออกออก ไปอยู่ตรงนั้นเลยพี่พี่โกงอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
หาได้ พี่นับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาได้ค่ะ ดูดิ มีในห้องมีไหมมีไหมมีไหม
ครับ
อยู่นี่เอง
น้อย
น้อง
ไป
อ่ะน้องหามั่ง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
น้องหาอะไรเนี่ยน้องหานับแล้วน้องก็วิ่งมาแอบอะไรวะโอ้ยวันนี้หากันไม่เจอแล้ว เอ้ย เอ้ย น้องเป็นคนนับแล้วน้องมาแอบทำไมเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
ไหนอ่ะ มาแล้วทีนี้พี่พี่ ตอนนี้เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบกันนะ ใช่ เล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบ
นับถึงสิบได้เฟรมนับถึงสิบก่อน
โอเค
นับ
หนึ่งหนึ่งสองสาม ไหนนะ
ไหนนะ
น้องหาไม่เจอเลยเมื่อกี้ตอนพี่อยู่ตรงนู้นใช่ไหมน้องให้มาด้านนี้ไม่เจอตอนพี่เปิดไฟนี้น้องเจอเลย มาแวะ
เออ
แล้วพี่เอาไว้เอาไว้
นับเร็วนับถึงสิบก่อนเฟรม
โอเคหนึ่งสองสามสี่
เพิ่งได้สี่เองสิบอย่าง
สิบแล้ว
อ๋อสิบแล้ว
มาขอเล่นนะผมปกไปเล่นนะ
อะไรถุงป๊าแป๊บถุงป๊าแป๊บอ๋อถุงป๊าแป๊บ
ป้าหนม อ้าว
เดี๋ยวพี่สุธีทำอะไรเนี่ย ป๊อแป๊บป๊อแป๊ะแล้วเร็ว
น้องเล่นไม่เป็นหรอก
เอาไม่ไปบอกถูกบอกไปอ่ะ งั้นพี่ขอแล้วกัน วิ่ ใช่ เนี่ย ใช่เกมนะ เกม
โอ
บรรทัด
้
บรรทัดบรรทัด ใช่
นี่ค่ะ เฟรมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟรมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ